หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
เฮ้ย สวยจริงๆเลยปลาไม่กินเหยื่อแล้ว ปลาอะไรฮะไหนปลา เฮ้ยดูดิ ก็นี่ดูอยู่ดูดิปลาไม่กินเหยื่อเลยโอ้โหอุตส่าห์ใส่ตั้งหลายตัวเฮ้ย เฮ้ยรอนะเพื่อนนะแต่นั่นก็ได้ปลาเองเพื่อนนะเฮ้ยปลาไม่กินเหยื่อ เฮ้ยสวยจริงๆปลาไม่กินเหยื่อจะพูดตายทำไมฮะไม่รู้ว่าพูดไปเองมันเสียงเหนือเฮ้ยพูดเหนือทำไม โอ้โหโอ้โหเป็นไงปลาลีโม่ปลาการ์ตูนเนี่ยอ๋อก็ใช้ได้ดีกว่านะ เดี๋ยวฉันรอมั่งดิเออ บอกเลยว่าถ้าใครได้ของดีกันต้องมาต้องมาแลกเปลี่ยนนะเว้ยฮะไม่ให้หรอกปลาลีโม่เป็นของฉันนั้นนะเพื่อนนะเฮ้อเดี๋ยวคอยดูนี่เราต่อไปนะปลาลีโม่เออคอยดูนะฉันฉันต้องได้นะเลย โถน่าไม่เชื่อเฮ้ย นี่นี่เดี๋ยวดูดูอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อน ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เห็นเบ็ดตกปลาแกจุ่มในน้ำเลยเฮ้ยแล้วแกได้อะไรวะ เฮ้ยเพื่อนฉันได้ของรางวัลเนี่ยเพื่อนนะ ของรางวัลอะไรอ่ะมันเป็นเอ่อมันเป็นเหมือนกระดาษเช็ดตูดเอ้ยไม่ใช่กระดาษเช็ดชู่นะเช็ดชู่อ่ะเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะในกองมันเนี่ยโอ้โหโอ้โห นี่เหรอไม่ใช่เลยมันปลาอ๋อโอเคตกใจ ไอ้เนี่ยเฮ้ย นี่มัน นี่มันอะไรอ่ะกระดาษ เอ สี่ ไม่ใช่ลองอ่านมาดูดิเออ อะไรเนี่ยฮะเฮ้ย แผนที่ลับเหรอเฮ้ย อะไรลับๆอีกแล้วโอ้ลับๆไปตรงหญ้าเนาะไม่ใช่ลับตรงหญ้าโถ่เอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ยแผนที่ลับถ้าใครได้เจอแผนที่นี้รับรองว่าโชคต้องเข้าข้างคุณโอ้โห ไม่บอกด้วยว่าพะแนงหมูเนี่ยไม่ใช่พะแนงหมูเฮ้ยดูดิน้ำน้ำปลาหมึก เดี๋ยวจับกินเลย เออนั่นแหละนะแล้วแผนที่เนี่ยเอาแล้วทำไงอืมฉันก็อยากไปแต่มันก็กลัวอันตรายอืม โอเคฉันคิดออกละคิดคิดออกอะไรอ่ะงั้นนายไปเลยเอา อีกแล้วเหรอเออนะฉันเชื่อว่าทำได้นะก็โชคดีนะเพื่อนนะโอ้โถเดี๋ยวฉันจะตกปลาได้นะเพื่อนนะเออได้ งั้นเอางี้ถ้านายตกปลาได้ทั้งหมดกี่ตัวได้สักสิบตัวยี่สิบตัวก็แบ่งสักครึ่งนึงนะ โอเคได้ได้ได้ อืมขี้เกียจเสียเวลาอยากไปก็จริงแต่ก็ฝากนายนะงั้นวันนี้ข้อตกลงก็คือถ้านายได้ของรางวัลนายก็ต้องมาแบ่งช่วยกันครึ่งหนึ่งนะได้เลยดิวดิวกันได้เลยเลยมา เอาละ เพิ่งรู้เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยมีห้องลับด้วยเนี่ยอืมแผนที่ลับนี่ถ้าเราเดินทางไป เราเจอห้องลับกันเหรออืมว่าแต่หมู่บ้านมีห้องลับด้วยเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านปกติทั่วๆไปนะเนี่ย อืมเอาล่ะงั้นก็ต้องเดินตามแผนที่ดูด้วยกันว่าไปที่ไหนนะแผนที่นี้เอ่อไปที่ตรงกลางบ่อน้ำ เฮ้ย โอ้ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยจมน้ำช่วยด้วยเออผมไม่ช่วยไม่ได้ขอโทษลุงไอเด็กเนรคุณขอโทษครับผมเอาละเออตรงบ่อน้ำตรงไป แล้วก็จะเจอกับหมู่บ้านคนอ่ะบ้านคน ข้างบ้านหน้าบ้านคนจะมีบ้านเป็นเหมือนบ้านใหญ่ๆอันที่บ้านใหญ่ๆอ่ะ ให้เดินชี้ขอบขอบอ่ะชี้ขอบไงต่อ แล้วก็หันขวาเลี้ยวขวาขวา เดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ยโอเค เรื่อยๆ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 อ่าแล้วก็เออเจอดิน เอ๊ะ เอาเฮ้ย ตรงนี้เหรอข้างนี้เหรอเฮ้ย ใช่เหรอเฮ้ยไม่น่าใช่มั้ง เฮ้ย ตัวนี้ที่รับนะเฮ้ยแสดงว่าถ้าเรา ขุดเข้าไปเจอเนี่ยมันต้องเป็นขุมสมบัติแน่นอนนะแม่จะรวยแล้วคุณผู้ชมจะรวยแล้วเฮ้ยเปิดประตูโอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่มพ่อหนุ่มเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แผนที่ลับมันควรจะเป็นแบบว่าพวกสมบัติสิ พ่อหนุ่มช่วยข้าหน่อยช่วยช่วยโอโอเค โอ้ย โอ้พ่อหนุ่มทำบุญทำทานด้วยนะ ลุงเนี่ยได้ตังค์มากเลยอะไรก็ได้ขอให้ลุงแบบมีข้าวกินนะลุงขอร้องนะ เออ เออเดี๋ยวนะลุงเดี๋ยวนะผมถามลุงว่ายังไงลุงเป็นคนเขียนแผนที่นี้ขึ้นมาเหรอใช่นะและนี่คือห้องลับของทีนี่นะลุงเนี่ยอาศัยที่หมู่บ้านแห่งนี้แต่ลุงไม่มีตังค์ซื้อบ้านนะลุงก็เลยทำห้องลับขึ้นมานะ แล้วลุงเขียนอันนี้เพื่ออะไรฮะไอแผนที่ลับเนี่ยผมนึกว่าเป็นสมบัติอืม no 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 เจ้าหนูน้อยเจ้านำมาถูกที่นะแต่ว่าก็เอิงเลยนะ เฮ้ยทำบุญให้ข้าทีนะข้าจะจะแบบได้ตังค์กินข้าวนะขอร้องนะให้คนจรจัดนี่กินข้าวนะเออ ไม่ได้ของเออไม่เลยอ่ะให้ปลาลุงสักสองตัวโอ้ยขอบคุณมากนะเย็นนี้มีข้าวกินแล้วขอบคุณมากจริงนะ แล้วลุงเขียนเพื่ออะไรอ่ะลุงตอนแรกลุงเขียนเล่นๆน่ะแล้วลุงก็โยนแม่น้ำไปคิดว่ามันคงไม่จำเป็นแต่ไม่คิดว่าจะมีคนใจบุญให้ปลากับเธอมานี่คือเธอนี่เองนะเนี่ยนะ ท่านผู้เป็นคุณของฉันท่านผู้มีพระคุณเหรอ <laughs> เออแต่ว่าลุงนะอ๋อครับครับครับแล้วลุงนี่เขียนเพื่ออะไรอ่ะก็บอกว่าเขียนเล่นๆไง เฮ้ยแต่ว่านะลุงมีข้อเสนอให้กับคนใจบุญอย่างนายนะ เอออะไรเหรอถ้านายให้ปลาลุงอีกสักสองตัวลุงจะให้ของวันโอเคบ๊ายบายลุงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยอะไรไอ้ลุงโอ้โหลุงผมต้องมีธุระตกปลาอีกนะนะสองตัวเองนะคิดสภาพสินึกถึงของที่นายจะได้สิคิดถึงของที่ได้แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นแผนที่ลับที่ลุงเนี่ยขุดดินอยู่ดีแล้วก็เจอนะ โอ้ยอย่างนั้นเหรอโอเคไปแล้วบ๊ายบายโอ้ยเดี๋ยวก่อนของจริงของจริงเฮ้ยแต่ตรงนี้มันของจริงอะลุงลุงว่านี่มันแบบว่าดูเป็นกระดาษเก็บพรีเมียมไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ แน่นอนนะโอ้ยอย่างนั้นละลุงได้ลุงกี่ตัวนะ สองตัวอ่ะหนึ่งตัวครึ่งโอ้ยนะอีกตัวหนึ่งนะขอร้องนะขอร้องนะ please ขอร้องนะตัวเองนะ ขอตัวเองนะ โอเคได้ลงไปเลยลุง โอ้ ขอบคุณมาเลยเชิญด้วยกล่องเลยครับท่านโอ้โหพูดนี่สุภาพเลยโอ้มีปลากินแล้วเย็นนี้ อะไรอ่ะ แผนที่ลับสุดยอด คันเลยเหรอใช่นะก็ขอฉุดดีแล้วกันนะเดี๋ยวลุงไปกินปลาปิ้งนะบ๊ายบายนะจ๊ะเปลี่ยนตัวด้วยนะโอ้โหขอบคุณครับ ไม่คิดมาก่อนว่าจะมีห้องลับ อยู่ตรงหมู่บ้านด้วย ห้องลับในหมู่บ้านอืมสุดยอดจริงเลยเอาล่ะ มันจะได้ของจริงไหมเนี่ยจะคุ้มกับปลาสี่ตัวที่เราอุตส่าห์ตกด้วยความยากลำบากจริงไหมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาล่ะแผนที่นี้ เอ่อทำไมมันต้องเริ่มจุดที่อะไรบ่อน้ำเดิมโอเค ไปที่บ่อน้ำที่เดิม ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยแหมสอนนายโง่โอ้ช่วยด้วยเพื่อนสอนนายโง่โง่โอ้ดูดูโอ้โง่ยิงเลยนายโง่เลยไปแล้วบ๊ายบายโอ้ช่วยด้วย ไปแล้วบ๊ายบายเอาล่ะอยู่ที่เอ่อบ่อน้ำ แล้วก็จะมีร้านค้าอยู่ตามแบบนี้เลย เอาล่ะ แล้วไงต่อ หาบ้านหลังใหญ่ๆเข้าอืม อืม แผนที่ทำยังไงวะเนี่ย บ้านหลังใหญ่ๆนี่ก็เล็กไป นี่ก็ใหญ่ไป เออบ้านหลังใหญ่ๆอืมเอ้ยหรือว่าไอ้ตรงมาให้เราแบบว่าไปเจอตรงนี้ว่ะเอ้ยนี่ก็ใหญ่พอดีเลย ไหนซิว่ามีใครอยู่หรือเปล่า โอ้ ไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยววันที่ลอยแล้วโถเอ้ย เอ่อตอนนี้มีกี่บ้าน นี่หนึ่งบ้านสองบ้าน โอเคลองเข้าดูอ่ะโอเค เข้าไปแล้วมันจะมี ประตูลับซ่อนอยู่เอ่อประตูลับซ่อนอยู่ ละขออนุญาตเข้านะ ขออนุญาตครับผมครับเอ้า ท่านผู้ใหญ่บ้าน อ๋อว่าอย่างไงล่ะ ว่าไงร้านเอ้ยมาทำอะไรที่นี่อ่ะเออเปล่าครับผมผมเออผมมาเดินเล่นนะครับผมโอ้เดินเล่นงั้นเหรอเฮ้ยหลานเอ้ยครับผมร้านพอจะเจอแหวนของลุงไหมลุงทำแหวนหายอ่ะ เออลุงเออไม่สิท่านผู้ใหญ่บ้านเรียกว่าเรียกว่าลุงนะถือว่าฉันนับเธอเป็นหลานแล้วกันเออครับครับผมครับ เออแล้วแล้วแหวนนี่ต่อแหวนลุงหายลุงไม่รู้ว่าเอาไว้ไหนก็ไม่รู้นะเฮ้ยถ้าเจอมาแล้วก็นะลุงตบมันอย่างงามเลยนะ อย่างนั้นเลยเหรอครับ แต่ผมก็คงไม่เจอนะผมไม่เห็นเลยอะเออน่าเสียดายนะเอาละงั้นไหนลุงกลับบ้านก่อนแล้วกันนะโอ้ยทำงานหมู่บ้านทุกวันต้องบริหารหมู่บ้านนะเอองั้นลุงไปก่อนแล้วกันนะเออครับผมอ่าหนูอยากอยู่ที่นี่ก็อยู่ได้แล้วกันนะถือว่านั่งพักผ่อนแล้วกันนะหลานเอ้ยครับผมครับงั้นลุงไปนะโอ้ยปวดหลังจังเลยเฮ้ย ชาตินี้ชาติไหนเขาไม่เจอเนี่ยแผ่นเดียวบ้าไอ้โถ่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว่าแล้วก็เหนื่อยนั่งพักดีกว่า เฮ้ยจุดโถ่เอ้ยโจรจนต้มตุ๋นแล้วโถ่เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ว่าแต่หลังนั่นคืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย what is that มันคืออะไร อืมขออนุญาตนะครับคุณลุง ผมสงสัยเหลือเกิน งั้นคุณลุงให้ผมนั่งพัก มันก็ต้องมีอืมอืมเอาละ นี่คุณลุงไม่รู้หรอกว่าคุณลุงมีห้องลับอยู่ข้างหลังตัวเอง โอ้โห หัวหน้าบ้านขี้หลงขี้ลืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาละเอาดีกว่าฮึบอืม เอาละเอาละ เดี๋ยวลองสิโอ้ ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องลับนี่โห ข้างล่างมีลาวาด้วยโอเค ต้องค่อยๆลงกันนะเออจุ๊บโอ้เออปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ฮึบเออจุ๊บ โอเคค่อยๆลง ค่อยลงอย่างแล้วมีทำไมเออจุ๊บ โอเคฮึบ โอ้ โอ้ยห้องลับนี่มัน มันต้องมีสมบัติลับแน่เลยแม้แต่หัวหน้าบ้านยังไม่รู้เลยเออจุ๊บเออโอ้ย โอ้ยโอเคหน่อยก็รอดแล้ววะ แม่ห้องลับที่นี่อะไรเนี่ยคำถามใครเก่งที่สุดในหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านกับคุณลุงสมิธ <laughs> นี่น่าคิดเหรือว่า คุณลุงสมิธอะเก๋สุดเว้ย อะ อะ ลุง ลุงสมิธโอ้ โอ้ แสดงว่าหัวหน้าหมู่บ้านเก่งกว่าลุงสมิธเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ ว่า คุณลุงสมิธเก่งสุดแล้วเว้ยโถ่เอ้ย ถ้าตอบมันใช่ก็ โอเคใช่เฉยเลย เอาละ โอ้ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ <laughs> จะบอกเลยให้นะตอนเด็กแต่ฉันเรียนคณิตศาสตร์นะนั่นนั่นเกรดสี่นะ <laughs> บอกเลยว่าเกรดสี่อะสี่ลบสาม <laughs> ล้อเล่นเอาละแต่น้องว่ามันต้องได้หมด นี่ได้สองคะแนน ฮะ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองไม่ใช่เหรอเฮ้ย ว่า ทำไม เอ้ยมันก็จะถูกสิเฮ้ย อะไรอะเท่าไหร่ก็ได้โตแล้ว ใครมันเป็นคนคิดคำถามขึ้นมาอย่าให้รู้นะเฮ้ย เอาละจะโอ้ เฮ้ยโอ้ยนี่แหละของ โอ้ยถ้าได้ของนี่มาละก็รวยเละแน่นอนเลยเอานะอึ๊บ หืม อะไรเนี่ย แหวนแต่งงาน what ใครมาเอามาเก็บไว้ที่นี่เนี่ยอย่าบอกนะว่า หัวหน้าหมู่บ้านลืมแล้วเอาเก็บไว้ที่นี่โถ่เอ้ย แต่ก็นะเอาไปคืนให้ลุงดีกว่า เฮ้ย ว่าแต่จะออกไงเนี่ยฮะ
Two thousand years later.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ชีวิตโอ้ย ก็จะขึ้นมาได้เฮ้ย อันนี้กี่โมงกี่ยามเนี่ยโอ้ เช้าแล้วโอ้ย เอาละหวังว่าคุณลุงหัวหน้าหมู่บ้านจะอยู่เนี่ยโอ้ย เอาละเอาแหวนมาคืนดีกว่าเฮ้ยผมว่าไอ้นุ๊กก็จะอยู่ที่แม่น้ำทุกวันเนี่ย เอาละเฮ้ย คุณเออคุณลุงเอ้ยไม่สิหัวหน้าหมู่บ้าน โอ้ยเธออะครับผม นี่หลานลงไปในห้องลับกันเลย เออผมไม่รู้ครับไม่รู้ผมไม่รู้นะ ไม่รู้ได้ยังไงอะข้างหลังเนี่ยลุงหลานเข้าไปฮะ ขอโทษครับผม แต่ก็ช่างนะถือว่าเธอรอดได้ก็โอเคนะ เออครับผมแล้วเออ แล้วแล้วแล้วให้อภัยผมจริงเหรอ อืมให้อภัยสิก็แค่ห้องลับห้องนึงที่ตาแก่คนนึงเอาไปของไปเก็บเท่านั้นนะแล้วเธอเจออะไรอ่ะ เออแล้วเออคุณลุงลืมของแบบฉันไม่ลืมเลยนะฉันคิดว่าฉันเอาของของฉันไปเก็บเอาไว้นะฉันก็ไม่ได้เอาอะไรเก็บไว้เลยนะนอกจากพวกเพชรพลอยต่างๆแล้วเธอได้ขโมยมาหรือเปล่าล่ะเออไม่ได้เอาไปนะครับงั้นเหรอเออช่วงนี้กระเป๋าก่อนหนักๆเนี่ยมันพกอะไรมาสักอย่างเลยเออแล้วก็แหวนก็หายไปอีก เราคิดว่าเออคุณน่าจะลืมของมาก่อนนะอืมฉันลืมของกันเลย ไหนคนสิเฮ้ยทำไมกระเป๋าไม่แต่เพชรวะเฮ้ย แสดงว่า ลุงลืมนี่แน่อะไม่ลืมนะไม่ลืมนี่คืออะไรอะฮะโอ้ยนี่มันแหวนแต่เงาฉันนี่นะโอ้ใหญ่เริ่มเทิมเลยโอ้ใหญ่แต่เต็มใหญ่แต่หน้าลุงเนี่ยเอ้ย เฮ้ยนี่ฉันลืมจริงเหรอเนี่ยนะโอ้ย บ้าแล้วไงโอ้ยแก่แล้วลืมของเฮ้ย ขอโทษเธอด้วยกันนะที่เธอเออเอามาให้คืนฉันนะไม่เป็นไรครับผมถือว่าผมเออ ได้ลงไปห้องลับด้วย โอ้ยขอโทษจริงๆแล้วกันนะที่เธอต้องมาคืนกับฉันนะไม่เป็นไรครับผมอ๋อโอเคงั้นตามสัญญานะที่ว่าเธอเนี่ย ได้ไปเอ่อเอาแหวนกับฉันขึ้นมาฉันจะให้ของฉันแล้วกันนะ อย่าบอกนะว่าใช่มันคือเพชรพลอยนะ สนใจปะล่ะสนใจครับผมสนใจครับผมฉันน่ะชอบเด็กอย่างเธอจริงอ่ะเอามันไปนะ โอเคครับผมไว้ผมจะมาใหม่นะครับลุงโอ้ได้เลยนะโอ้ นี่เหรอเจมส์หืมนี่เหรอพลอยอัญมณีช่วยด้วยช่วยบ้าเฮ้ยไม่สนหรอกช่วยกันด้วยจมน้ำอืดไปเฮ้ย โหละเฮ้ยยังอยู่ที่เดิม แม่เอาละแต่อืมเดี๋ยวนะเราต้องเล่นเหลี่ยมไอ้นูบหน่อย สมมติได้เพชรมาสักครึ่งหนึ่งใช่ไหมอ่าแล้วก็แบกสักครึ่งหนึ่งใจกันไปสองเม็ดให้มันแค่เม็ดเดียวพอ เป็นไง เล่นเหลี่ยมไหมบอกเลย เฮ้ย เฮ้ยนุ๊บฮะว่ายังไงเพื่อนฉันตกปลาวันหนึ่งไม่เห็นมีนายมาเลยแล้วนายได้ปลาไหมก็ก็ก็ปลาไม่กินเหยื่อ ไม่กินเหยื่อแล้วเหรอโถ่เอ้ยชีวิตมันเชื่อมาซวยเนี่ย แล้วนายได้ของรางวัลจากแผ่นที่หลับปะ ฮะอะไรพี่รับรู้จักเลยบอกมาซะดีๆจะได้ของมาไม่ได้ของเลยจริงๆนะอืมเก่งละ จริงๆแต่แค่เพชรหกเม็ดเอง ฮะหกเม็ดนายก็ต้องแบ่งฉันครึ่งนึงนี่เฮ้ยพูดผิดเออได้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 แค่สามเองเพื่อนนะโอ้ย นี่สมบัติอะไรวะเนี่ยแค่นี้เดียวเองเอามาเอามาเม็ดหนึ่งแบ่งครึ่งหนึ่งเฮ้ยไม่เอาสมเม็ดเหรอเออน่านะวันในอีกครึ่งหนึ่งแบบว่าเป็นค่าเดินทางนะโอ้โหนุ๊บ จอจริงเลยนุ๊บเอาเลยหนึ่งเม็ดโอ้โหเม็ดหนึ่งก็ยังดีถือว่าพออยู่พอกิน <laughs> เดี๋ยวไปก่อนนะนุ๊บไปไหนเพื่อนเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเออพักผ่อนนะเพื่อนนะ <laughs> เล่นเหรียญไม่สำเร็จแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ผุยพังป่าหกเม็ด เอาละเราเอาเพชรนี่ไปขายเอาเงินดีกว่า <laughs> สุดยอดเลยเราเล่นเหรียญไปนุ๊บสำเร็จแล้ว <laughs>